ได้แล้วได้แล้ว นี่ ต้นแหลกเด้อพี่น้อง ตัวผูเป็นบ่ซีกูดๆนี่ โอ้โอ้โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้เฮากะสีไปขุดจิหลอเนาะพี่น้องสีมาเฮ็ด จิหลอพันจิหลอกินเนาะบ่ได้กินโดนแล้วก็บ่ได้ขุดจิหลอโดนแล้วเนาะพี่น้องปีนี้ยังบ่ทันได้ ปีนี้บ่ถ่าย ตอนนี้แม่นถ่ายเอ้ยปีนี้เฮายังบ่ได้ขุดจิหลอเลยเนาะ2021เนาะ แม่นบ่ แม่นเนาะแม่นนั่นแหละ <laughs> เนาะพี่น้องวันนี้ก็สิพาพี่น้องไปเลาะป่าขุดจิหลอมา กินพันกินตอนแรกเนาะพี่น้อง เห็นแล้วควายหนึ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งดู ปกตินี่ อานาสมัยยังหน่อยเนาะสิมักแบบ ไปขุดจิหลอหาเงินเนาะพี่น้อง อ้าวหูไปใช่ละ
จกอย่างที่เก็บเอา
อย่าที่เข้มเขา <laughs> อดโจกบ่ได้ ป้าก็เลยขุดตอนทำอิฐเลยนี่ ตอนสมัยยังหน่อยตอนสมัยยังเรียนมัธยมเนาะพี่น้อง คันยามวันเสาร์วันอาทิตย์นี่บ่อยู่แล้ว ขุดจิหลอขาย เอ้า บ่ได้ซ้ำ แต่ฟอยหลาย บ่เห็นซ้ำ มันไปไสจิหลอคือบ่มี <laughs> คุ้มแหลกแหกม่านบ่ได้ซ้ำ บ่เห็นไปซะละ นะ บ่มี บ่มีบ่ได้ซ้ำพี่น้องฮู้ทำวิทย์ เห็นอีแม่ว่าเฮ็ดปวกออกแม่นบ่ ไผได้เฮ็ดปวกอันแม่ป้าคือว่าเฮ็ดปวกออกบ่คำ ไผได้เฮ็ดปวก เขาขายในตลาด ส่วนเฮาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ตายหมด <laughs> ดินมันบ่งามสิได้ปรับปรุงดินใหม่อีกก่อน พักก่อน อานะ วางแผนใหม่ก่อนเนาะพี่น้อง โอ้หมักเพชรในนี่เกิด เก็บซะให้ แม่เพิ่นมาปลูกไว้ ฮะ หมักเพชร กัดกับพันจิหล่อ หากใหม่ สิได้บ่นี่ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว นี่ ตัวแหลกเด้อพี่น้อง ตัวผูเป็นบ่ซี่กูดๆนี่ เอ้าอยู่ไสแหละ <laughs> พี่ เฮียแล้วเนาะ ปีกกูดๆตัวผู
อืมพอนะ
ใส่ ปลาอยู่ไหนดิ
ตกใจเลย
เบิ่งเนาะ ฮะ บ่มันตก บ่ได้ชื่อน้ำกินมาเนาะพี่น้อง ปกตินี่ เฮาสิกินมาน้ำเต้า เอ้า แต่ใหม่บ่แม่นบ่ยามมันขายยามนี้ตาย แม่นบ่
แม่นบ่บ่ฟัง ฟัง แม่นบ่ยามนี้ที่รอไข่
จิหลอกไข่บ่
มันตอกโผคำว่า
โอ้มันอยู่นำกันเนาะ ไต่ที่ซ่องแหละพี่น้อง ไต่แต่ปีกตัวกุดๆแสดงว่ายังบ่ได้ตัวแม่ ได้ซองโตแล้วเนาะพี่น้อง สิฮอด100โตอยู่บ่
นะ
จักว่าอีหยังก็เฮาขุดหั้นนะแมงจิหรีดก็ขุดยามนี่บ่ เอ้าที่เฮาไปคั่วเอาหั่นเด้มันเด้
อยากไปใช่ไหม
เคยบ่
เอียงแมงเอียงก็
ยาม แมงจิหรีดในป่าหั่นเด้เอ้า ได้ซองโตแล้วนี่นี่หนึ่งโตนี่โตแม่นี่ เอาขี้ออกก่อน นี่เด้ ซับออกมาพอแห้ง ซองโตเรียบร้อย
เขาขู่เด้
เนาะ มันมีซองควายนี่ มีอีกบ่จ๊ะ คือว่าเห็นติ่งๆอยู่ บ่มี
มวนน่าจะพูด อยู่สูงขึ้นมา
เด้ไข่แต่มันตื่นๆนึงเนาะ
มันตื่นได้ไง
ได้บ่ ยันแต่มันเข้ากกใหม่
ครับ
โอ้โอ้โอ้
เนี่ย
นางกกใหม่ พันบ่คำนางให้ประแดงมื้อนั้น ได้บ่ โตยังอันนี้
ตัวแม่
เออนี่แม่ไข่เด้นี่
เฮ้ย
นี่เนาะพี่น้อง ดูอึงตึงอยู่
เอาเบียร์ไปจับดากมัน
นี่ดากใหญ่ ไข่เลยนี่
มันไข่
แม่นบ่คือแนมบ่เห็น
ไข่ได้บีสองมันไข่เปาะ
ไข่บ่
บิ๊กกันมา
มันต้องเริ่มอยากออกแต่ป่าบ่จ๊ะ
ไม่ได้ออกสปาแล้ว มันคัดบ่ไว้มันเขา
คือบ่มีหมากน้ำเต้าเนาะ บ่เห็นหมากน้ำเต้า มันต้องอยู่ชายป่าเด้นี่ ตอนนั้นเนาะตอนนั้นไปขุดคือว่าเดือนห้าเดือนห้าเป็นจิหล่อใหม่เนาะ ตอนนี้จิหล่อเก่ามันใกล้สิเบิดยามละ นี่ควายบักใหญ่ตัวนี้ สมัยขุดตะกี้พี่น้องว้ายเทิงเลยเอ้า เทิงไว้ลิ เด้ได้ละ สมัยตะกี้นี่ไปขุดจิหล่อกับหมูนี่ บ่มีไผสามทิพย์แล้ว ยามได้ก็ต้องเป็นที่หนึ่งตลอด แต่เดี๋ยวนี้หมู อยู่คนละทิศละแดนเนาะสตันก็อยู่ปากเซ หมูอีกคนหนึ่งก็อยู่สาละวันหมูอีกคนหนึ่งก็ เพิ่นมีแฟนอยู่ไทยเนาะพี่น้อง ไม่มีควายนี่ ใส่ นี่ ควายลายอยู่เนาะ ฮั่นบ่เห็นอีกเลยหูนะ เออนี่ หูหาย ไผสมาขุดเนาะ ฮั่นบ่เห็นอีกเลย หูหายอีกเลย หูเสียอีกเลยเนาะ นี่ควายนั่น ไม่เอามาอันเดียวเนาะพี่น้องเพราะไม้ตัวหนึ่ง มันสากบ่เข้า เห็น ตัวผู้ แสดงว่าจิรอนี่มีจำนวนตัวผู้หลายกว่านี่เนาะพี่น้อง เวลาเขาเข้าป่านะ เวลาเขากระหายน้ำนะเขาก็จะกินอันนี้เนาะ แม่น้ำเต่า <laughs> เปรี้ยว
แล้วก็เช็ดอีก
ได้เหรอ กินมาแต่
นี่นี่ เอาไปลายนี่
มันจะเห็นให้เฮาอ่อน บ่อยากน้ำนะพี่น้อง แล้วก็อยู่นี่
หมากอีหยังตะกี้ค่ะ หมากกระปูอีช่างวะ
มากระปูกับแมม
อีหน้าอีช่างวะ หมากตัวเป็น
พี่น้อง
ลายค่ะ ไปป่าตะกี้ หัวเหนียวใช่
กินได้เบิด บ่เห็นน้ำมากระปูนะ อื้อหือ เวลาคนไก่สิตายมานะมีหยังก็กินก่อนเนาะพี่น้อง ความสะอาดไว้ทีหลัง
อยู่แล้วเวลาเพื่อนที่ได้กันกินมันไม่ได้
เอาเวลาหิวน้ำนี่เด้ คิดว่าเวลาแบบ คนไปป่าแบบ หิวน้ำยังอะต้องลองผิดลองกินลองถือเนาะกินไปกินมาก็จึงรู้ว่าตัวใดกินได้ตัวใดกินบ่ได้เนาะพี่น้อง เป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลัง บ่เฮาก็กินบ่หม่ำเต้า หม่ำเต้า จักได้จักโตเลย มันบ่ได้เลิกเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แข่งกันโลดสองคนน่ะผู้ใดสิฮอดก่อน
เราเป็นแม่
มันสิตื่นว่า
สิเป็นกรรมการ บ่ค้ำได้ก่อน ได้ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ ส่วนหลายมีแต่ตัวผู้เนาะตัวแม่บ่ค่อยมีเนาะ
หันเด้ฮะ ค้ำ หันทางข้างหัน
ง่าย
มักน้ำเต้า ทางข้างหัน โคตรเลยไวเมื่อปะได้ ไปนั่ง มาเอา
เนี่ย
จีหรอ เมื่อปะอีกคำ
<laughs> ยังไม่ได้ตี
ตัวแม่ตัวผู้ มันมีแต่ตัวน้อยๆเนาะมันบ่ใหญ่
ตัวแม่
คือว่าเป็นน้ำดินบ่อุดมสมบูรณ์เนาะ
บอตัวแม่มันน้อย
ก็ปลูกกันยังเนาะมันบ่สูงเนาะ ลัง ตัวผู้อีกแล้ว บ่เชื่อตัวแม่เนาะ ตัวแม่บ่อยากมี มีแต่ตัวผู้เลย ถ้าว่าที่หลอมันบ่หลาย ตัวแม่บ่ค่อยมี
ขุดเอาไปขายบ่
หืม ได้แล้วบ่30โตอยากขายฮะ
ปลาเขาขุดเอาไปขาย
<laughs> คือว่าขุดเอาไปขาย
ตอนซักเองยังหัว สองตัว ให้แต่มันบ่เลิกเลยแล้ว มันเลิก ยังบ่เริ่มปะนี่ บัดตอนสิเลิกก็เลิกเลิก คน ไม่ถึงง่าย
หมายถึงเจาะเหรอ
ๆยังก็
มัน
ตื่นนะแต่จิหลอมันโตบ่ยังไง กำลังไก่สิตายแล้วเด้อจิหลอ นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือจิหลอที่เฮาขุดมาตอนขุดนำกันหันบ่ได้หลายปานนี้ออกมาแล้วบัวคำกับตายไปขุดต่อเนาะ ได้พอแจวอีกได้ตอนนี้แล้วก็มีตัวอีแม่ซื้อมาแต่ตลาดเนี่ยเนาะวันนี้เราก็จะมาคั่วขี้ออกแล้วก็ คั่วแล้วก็กินเนาะพี่น้อง กะตอนนี้กำลังคั่วขี้จิหลอเนาะพี่น้องจักหน่อยเราจึงเจอกันในคลิปต่อไปเนาะคลิปกินจิหลอแล้วก็ที่มีเรื่องนึงจะมาเล่าให้ฟังเนาะ <laughs> เรื่องเกี่ยวกับตำรวจเนาะพี่น้องกะ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี